อนันตานาคาทิบบดีบารมีไพ,าพศาลผู้สุงมส่งองค์ยศมันโซพันผ่องใสองค์สีสันนาคมาหีเดชูพยาสีสุนโอเกคตรบรุตรกองไทยองค์เพิภพคาราศิริชุม พินองค์พยามุนจิทวินทั้งน้ำพัดไทยองดําแสนสิริจันทราพระบุญญาอยหญิงคงผู้ชงประเสริฐสิ่นหญิงเมตจอมใจโอขันตัสีท่วาีทธากันลำเก่าพระองค์สมธรรมเมตลำ หัวลูกีเอกองค์ทรงชัยดวงสัตว์หมูมานบอดหมวยสิน้นไปป่บบาะวันอะไรใดบ่ได้าย,ยาันซาเซนบารมีทวีไพศาล Ah.